สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมจะมาวาดรถผสมนมนะครับเอ้ยรถผสมปูนนะ <laughs> ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมได้สอนวาดตาไปนะมันทำให้น้องเขาเนี่ยรู้สึกประทับใจในการสอนวาดตาของผมมากเลยนะก็เลยมีความคิดว่า เห็นตาแล้วรู้สึกถึง รถผสมปูนนะครับ <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย ว่าเดี๋ยวเรามาวาดรถผสมปูนกันครับนี่มาถึงเราก็วาดสี่เหลี่ยมก่อนเลยนะแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็คือกันชนนะก็วาดไปคร่าวๆนะบอกก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีความสามารถในด้านการวาดเครื่องยนต์นะไอ้พวกรถเรื่องอะไรพวกเนี้ย คือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ฉะนั้นก็ทำใจได้เลยนะ ต่อไปเราก็จะมาวาดไอ้ตรงนี้ครับก็จะเป็นด้านหน้ามันนะนี่ มีตัวระบายความร้อนตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกหน้านะครับตรงนี้ก็เป็นประตูรถ ประตูนะ ดูให้เหมือนประตูแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วนี่คือกระจกนะ กระจกหน้า รถเป็นอย่างนี้ครับเป็นบานยาวๆใหญ่ๆ นี่ เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือกระจกข้างนะครับ ประมาณนี้ แล้วนี่ก็คือกระจกนะเนี่ยให้มันดูเป็นใสๆหน่อยก็ขีดๆเลยแล้วก็ล้อครับ นี่ล้อรถ อาจจะวาดไม่กลมก็ต้องทำใจนะผมไม่ค่อยถูกกับวงกลมสักเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยล้อรถ ว่าเราก็ได้ไอ้ตรงด้านหน้าหัวมาละ แล้วก็ลากยาวเลยนะ อันนี้คือตัวผสมครับ แล้วก็จะเป็นพ่วง นี่ตรงนี้ก็จะเป็นล้อนะครับ นี่ ใส่ล้อไป นี่ประมาณนี้ แล้วก็ล้ออีกอันหนึ่ง เฮ้ยมันไม่ได้ต้องเข้ามานิดนึงนี่มันต้องมาซ้อนทับกันเนาะ นี่ ดูรู้สึกล้อมันเบี้ยวๆ เห็นไหมครับ เนี่ยเพราะว่าเราไม่มีความชำนาญในการวาดเครื่องยนต์นะเวลาเราจะนึกภาพแม่งก็นึกไม่ออก เวลาวาดก็เลยอาจจะมีปัญหานะ เดี๋ยวนะ ขอผมเคลียร์ก่อน ให้มันดูไปในระนาบทิศทางเดียวกันนะเนี่ยประมาณนี้พอดูได้นะ รู้สึกล้อเหมือนจะยางแตกไงไม่รู้เบี้ยวไปเบี้ยว <laughs> <laughs> นี่เพื่อนๆก็ไปวาดกลมกันเอาเองนะ อันนี้ถือแท่นอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วก็มีเครื่องมือตรงนี้ เป็นเครื่องที่สามารถทำให้มันผสมได้นะหมุนๆสักอย่างนึงแหละ ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถผสมปูนนะ เนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้เป็นตัวผสมถังผสม ประมาณนี้ แล้วก็จะมีนี่ครับใหญ่ๆเลยนะเป็นที่ผสมปูน โอ้นี่ เป็นแท้งเลยครับ มันจะเป็นเหมือนตูดผึ้งนะครับ ฟืบ ลายโค้งๆ เพิ่มลายสักหน่อยอ่ะนี่ ประมาณนี้ แล้วก็เติมบันไดหน่อยครับเพื่อให้คนงานเนี่ยสามารถปีนขึ้นไปผสมปูนไปเกลี่ยๆได้นะเนี่ยเผื่อมันติดทรงติดซอก นี่บันไดนะ เนี่ย มีที่ยืนหน่อยนี่คือที่ยืน เอ๊ะแล้วทำไมผมจะต้องมาวาดรถด้วยวะ <laughs> อ่ะไหนๆก็ไหนๆละอ่ะวาดให้ดูครับนี่ก็ประมาณนี้นะ ก็พอดูได้มั้ง มาเราก็มาลงสีกระจกครับด้วย Cerulean Blue นะ ก็ใช้ไปเลยนี่ปาดๆ ต่อไปเราก็ใช้ Silver Grey นะครับนี่ แล้วก็ผสมด้วยโกนะเนี่ยเติมโกเป็นเฉดเงานะครับจะ แล้วก็นี่ผสม light ochre เข้าไป อย่างบะเอฟครับนี่ค่อยๆละเลงไป ไม่ใช่ละลายนะละเลง